สวัสดีครับพบกับห้องการทดลอง วันนี้เรากลับมากับ DeLight The Journey Home Part 2 หลังจาก part แรกนะครับ เราได้ไปเจอกับน้องหมาที่โรงเรียน แล้วเรากลับบ้านมาซึ่งมีข่าวโทรทัศน์ที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เรามาลุ้นกันต่อว่า จะเกิดอะไรขึ้น เอาว่า สวยนะฮะ นี่ผม น่าจะให้ไปเอาอะไรสักอย่างนี้นะครับ ไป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  หมวกเป้าเอาหมวกเป้า ออก เรารีบไปข้างบนก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายกันเกิดขึ้นครับ ต้องวิ่งไปข้างบน ซึ่ง อุ้ยอ๋อ ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่เปล่า ไม่เห็นมีเลยเลย ต้องเอาอะไรครับ ลูกบอลอีกแล้วเหรอ นี่ไงนี่ไงกระเป๋า หยิบเลยหยิบกระเป๋าค่ะ โอ้หยิบดิทำไมไม่หยิบอ่ะ ทำไมผมต้องกดหยิบตรงไหนเนี่ย หยิบค่ะหยิบเลยสวยเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับไป สตาร์ทเลยสตาร์ทเลยกลับดีกว่าลูกบอลที่เราไม่ได้เล่นนะฮะ ไซมี่นั้นเขาชอบเล่นบอลมากนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เล่นบอลไปเลยปูไป ตอนนี้เราต้องอพยพว่ะ ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นครับแม่ต้องรีบเก็บกระเป๋าไปเลยครับผมช่วงนี้เอาไปยังอะ อะไรวะ ต้องทำอะไรอะ อะไรอะปู่ ให้หนูทำอะไรคะ ปู่ลืมปิดทีวีเหรอ ต้องไปเอาไหนวะ น่าอยู่ห้องครัวฮะน่าอยู่ห้องครัว เอาอะไรวะถามจริง นี่ไง ใช่ไหม อ๋อไปเอาน้ำมากิน โอเค แล้วนี่คืออะไร เอา น็อต อะไรวะ แล้วนี่อ่ะ วิได้อาหารกระป๋อง เกิดอะไรขึ้นวะครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต้องไปตุนอาหารตุนน้ำนะครับ เราต้องออกไปที่ไหนสักที่ซึ่งน่าจะไม่ใช่เรื่องดีครับออกข่าวทีวี เหมือนเขาต้องให้เราอพยพนะฮะ ช็อตนี้อุ้ยเจอกูเจอเอเบอร์เกอร์ อร่อยนะครับอร่อย หมดยัง หมดยัง ไอ้พวกนี้มาทำไมเนี่ย ไปแล้วครับปืนพร้อมแล้วครับปูหนูพร้อมแล้วค่ะ อาหารสำหรับสองท่าน ไปปูไป yes ไปเลยค่ะ going ครับผม going นะครับช็อตนี้ยังไงฮะ แม่เหมือนจะมีเรื่องไม่ดี นิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับน้องแซมมี่ว่ะ ตอนนี้แหละแซมมี่ อะไรไม่รู้สินะครับ เราไปที่ ซัมเวย์ มันจำเถอะครับ Follow me โอเคตามปูนะ ได้ค่ะได้ค่ะ ไปฮะ ปูคะรีบๆเถอะค่ะ หนูอยาก ติดตามในเรื่อง ต้องตามปูไปเหรอ ปูอย่าวิ่งแล้วโอ้โหปูวิ่งเร็วจังเลย หนูตามไม่ทันปู เอาว่าต้องตามปูครับต้องตามปู เอาแล้วคนนี้เขาไม่ไปกันเหรอ ฉัน ช่างเขาครับเราไปแล้วเราไปแล้วแต่บุญโอ้ยโอ้ยวิ่งโอ้โหโอ้อะไรเนี่ย วิ่งเป็นรถ10 ล้อกันเลยทีเดียว นี่เขาโทรศัพท์อะไรเนี่ย คุณได้เหรอ ฮังกี้ฮังกี้ no ไปปูหาย รอกูด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้นั่งท้อแท้อยู่นะครับเฮ้ยรถติด รถอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่มันโจทย์เก่ากู นี่มันต้นเกมนี่หว่าไอ้ต้นเกมอ่ะ มันบอกเราไม่ไปไหนอ่ะ งง มันไม่ให้ เอาแล้วผมเดินไม่ได้ คือไม่ให้เราไปครับ มันกั้นทางไว้ ปู่บอกไม่ให้ไปกูก็ไม่ไป น่าจะเกิดสงครามมันเกิดขึ้นนะครับช็อตนี้ทหารมาแบบนี้ประชาชนโกลาหลกันนะครับผม แต่ปู่จะพาเราไปไหนละกัน ปู่วิ่งเร็วๆดิขอโทษ เอาว่าโอ้ยโอ้โหโอ้มีควรนะครับผมช็อตนี้ครับเกิดโกลาหลกันเกิดขึ้นครับ แม่แซมมี่ back run turn เหรอกลับเหรอ เอาวะไป run turn run turn return ครับ ยูเทิร์นกันยูเทิร์น ทำไมมุมกล้องแบบเฮ้ยอย่าชนดิโอ้เดินดูทางบ้างคะ ผู้ใหญ่ดูไม่เดินทางเลยอะไรวะ เอาวะ สวัสดีครับ ไม่มีปืนด้วย ใครอะ โอ้ อย่ายิงอย่ายิงหนู เฮ้ยอะไรสักอย่างนึงนะครับคุณปู่บอก ผ่านแล้วครับคุณปู่โดนยิงไหมเนี่ย Let's go just ได้เหรอ สองคนขอบคุณโอเค มาให้เราไปมาให้เราไปชิบหายกูเดินแบบนี้นะ นึกว่าจะโดนยิงไส้แตกนะค่ะ แม่ปู่รู้ว่ามันพึ่งได้จริงๆสุดยอดจริงปู่ ของจริงว่ะ เส้นสายเยอะจริงๆนะครับ ตอนนี้มีตำรวจสีเขียวกับสีขาวนะฮะกำลัง ทำสงครามกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ปู่วิ่งเร็วดิ ยังไงฮะปู่ยังไงครับ ไม่มีคนเลย เฮ้ยเรามีอภิสิทธิ์แล้วเนี่ยทำไมไม่มีใครเลย ทำไมเรามาแล้วไม่มีใครเลยวะ คือเมื่อกี้ มีคนวิ่งสวนเรามาเขาหนีตำรวจ แต่เราสามารถมาได้ เอาว่า อิดเหลือเกินเว้ยอิดเกิน ซมี่ คุยไปคุยกันไปฮะคุยกันไป ไม่รู้ว่ากู skip กู skip ครับกู skip โอเคปู่สบายดีครับเราไปกันต่อ แม่ช็อตนี้ครับผมคนอพยพกันครับผมเกิดขึ้นฮะแต่ว่ารอคิวยาวเหลือเกินครับแบบนี้ต้องเว้นระยะห่าง ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะติดโควิดกัน ตอนนี้คนไม่สนใจครับเขาสนใจเรื่องของสงคราม กันเกิดขึ้นครับเรา skip เรา skip เรา skip เฮ้ย น้องหมามาด้วยว่ะ เฮ้ย เจ้าหมาเมื่อตอนนั้นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยคุณปู่ คนนั้นแหละเจ้าหมาที่หนูไปสู้กับไอ้นั่นมาครับ ที่หนูไปปกป้องอ่ะหมาเหรอไหน โอ้จะขันทำไมเนี่ย เอาวะครับผมและช็อตนี้ฮะ คุยกันถึงเรื่องหมาครับผมคุณปู่บอกว่ายังไงครับ คนเยอะแยะเขาไม่ให้หมาเข้าไปบอก แต่ว่า หนู ขอโทษด้วยนะเซมี่ ขันอีกแล้วโอ้ โอเค เซมี่เสียใจครับอุตส่าห์เจอเพื่อน ถาม อะไรวะ เขาไม่ให้ไปฮะซึ่งเราต้องทำยังไงวะ เมค มันแปลว่าอะไรครับผม ต้องถามเหรอถาม เอาเชื่อฟังแล้วกัน เอ้า กูไม่ได้รับรางวัลอ่ะ โอเค ผมไม่รู้เลย โอเคขอโทษก็ได้ค่ะ แต่นี่มัน กับฉันอะไรวะกูไม่เข้าใจ แต่มี่ เอาว่า ชิบหายแล้ว เกิดจากการสื่อสารไม่รู้เรื่องคือผมจริงๆผมตั้งใจที่จะ อุ้ย จริงผมตั้งใจที่จะช่วยที่แบบจะเชื่อฟังปู่ฮะ แต่ว่า ชิบหายแล้ว What ตาบอดง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ โอ้ What the คุณปู่ What โดนผลักเลยดิตาบอด ชิบหายแล้ว ไม่ใช่ตาบอดหรอเนี่ยนี่คือ มืดเหรอน่าจะ เชี่ยแล้วอะไรเนี่ย โอ้ เข้าใจละ คือแบบตึกถล่มฮะเรา เชี่ยเอ้ย ตาบอดแบบนี้เลย คือเพดานตกมาครับผมอุ้ยอะไรเนี่ย เพดานตกแล้วปูผลักเรา ซึ่งทำให้เรารอดครับแต่ว่า สายตานั้นเราตกกระทบไป ทำให้เรานั้น ตอนนี้ฮะ สายตาของเรานั้น เชี่ยและกดอีกอะมันชอบ double click อะ มันชอบซ้ำไปซ้ำมา ชิบหายแล้วเราไปทางนี้ก่อนดีกว่า
เมื่อกี้ผมเห็นอีกทางนะน้องหมานำทางค่ะ โอ้หมานำทางฝึกหัดปะเนี่ยโอเคตันนี่หว่าผมนึกว่าไปได้ โอเค มืดค่ะน้องหมานำทางหน่อย
นี่ใครอะ โยโย่ ฮัลโหล ฉันคิดว่า ชี อะไรสักอย่างเนี่ย เขาไม่ไหวนะคะ เฮ้ยนี่เจอคนนึง เฮ้ยนี่ใครอะ ช่วยออกไม่ได้ไหมเนี่ย เชี่ยแล้ว เฮ้ย ขยับดิเอากดดิผมกดแล้วเนี่ย โอ้กดหน้าจอเป็นร้อยรอบแล้วค่ะ What นี่คือพยายามอยู่ มันหนักโอ้ย ผู้ใหญ่ก็ไม่มาช่วยกูเลยน้องหมาช่วยหน่อยหนักจัง เมื่อไหร่จะได้เนี่ยถามจริง What นานจัง ใส่หัวไป จะได้แล้วจะได้แล้วโอ้น้องหมาช่วยอยู่น้องหมากัดอยู่ครับ เอาดิเอาดิอย่า จะได้แล้ว เหนื่อยจัด ช่วยแล้วค่ะ thank you โอเค แล้วปู่เราอยู่สายวะ คุณปู่ นั่ง นี่นอนไม่เป็นไรมั้ง พักผ่อนไป ไปบ่ได้ค่ะ เอ้าแล้วกูต้องไปไหนต่อวะ อ๋อทางนี้เหรอ ว้าว เชี่ยเอ้ย นี่แล้วผม ผลกระทบจากการสู้สงครามนะฮะทำให้ เด็กน้อยตัวหนึ่งต้องมาตาบอด โอ้โธ่ อุ้ย มืด มืดเลยค่ะ แล้วปู่กูอยู่สาย คุณปู่ น้องหมานี่คือ น้องหมา แกหมานำทางฝึกหัดปะเนี่ย สวยสวย เรามาทางนี้ก่อนเผื่อตัน เฮ้ยทางนี้ไปได้เหรอ วัด นี่ไง ไปได้เลยตัน ตันค่ะ แม่มันเหมือนจะไปได้มันหลอกเราคุณหลอกเรา สวยฮะ โอ้ไม่ได้เตรียมใจเลยครับ ไม่คิดว่ามันจะตาบอดไวขนาดนี้ ไม่ Oh no please ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยเหรอถามจริง ประโยคเดิมนี่ว่า ผู้ชายพูดไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ ตานค่ะ ขึ้นบันไดได้ไหมไม่มี โอเคไม่มีอะไรเลยค่ะ ตันค่ะหนูสำรวจทุกที่ละคออุ้ย ตกใจ ตกอกตกใจหมดเลย โอ้หินถล่มหินถล่มจริงแล้วปู่กูอยู่ใส่ปะ คือปู่อยู่กับเราใกล้ๆอ่ะแค่ผลักเราไปนิดเดียวอ่ะ แล้วปู่ทำไมกระเด็นไปไกลอย่างเลยคุณปู่ คุณปู่อยู่ไส ปู่ขา โอ้ อะไรเนี่ย ในทางทฤษฎีปู่ก็ต้องอยู่ข้างๆเราดิ ปัดโถ What อ๋อ คัดซีนครับผมอ๋อลงบันได ลงบันไดก็ต้องตัดฉากว่ะ สุดเลย เจอคนเจอคน ว่าไง มีอะไรเห็นปู่แล้วไหม ปัดโถ ปู่หนูไม่อยากอยู่คนเดียวคุณปู่ ปู่หายอุ้ย วัด เมื่อกี้มีใครอยู่ในเนี้ย เข้าไปได้ด้วย เกิดอะไรขึ้นวะแซมมี่ อุ้ยเข้าไปได้ครับ โอ้ ไอ้ยา เราสามารถบังคับน้องหมาได้ด้วยโอ้โหให้น้องหมาไปน้องหมาติดคือ มาติดคือไม่มีอะไรเลยค่ะ ไหนวะ อยู่สันแล้วเนี่ย มีอะไรไหม หมากระโดดครับ เฮ้ย เอ้ยเจ๋ง ไม่มีปุ่มกระโดดให้เหรอ เอาว่า เฮ้ย ไอ้จืดอันนี้ คือมันมีปุ่มกระโดดให้เฉพาะตอน มีอะไรมาขวางนะครับ เดี๋ยว เข้าไปข้างในวะ หาปูวะ ปูอยู่ซ้าย เอ้า อะไรเนี่ย ตัดฉากเลย What อะไรเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้วคือไปเปิดประตูให้โอ้ว่า โคตรเทพ เทพจัดจัดประหลัดบอก ครับผม สวยเลย น้องหมาครับ น้องหมาเขาชื่อเดลี่นะครับผมแม่ หลังจาก คลิปนั้นที่ผม จำชื่อของไม่ได้ครับ Hello M1 มีใครอยู่บ้าง เฮ้ย อะไร พูดอะไรกันฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยจริง Sorry ฉันไม่สามารถค่ะ เอาวะ โอเคครับ Excuse me yourself เรื่องแรกเสมอครับ Oh no so no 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 ฉันไม่สามารถหรอกก็อะไรวะงงมาก นี่เราต้องช่วยเขาเหรอ I am not think you can แน่ใจเหรอ ฉันช่วยเองค่ะ เก๋มาฉันช่วย อะไรเนี่ย10 บาทนี่คืออะไรวะ เขาโหลดด้วย โอเค อะไรวะ ทำไมเราได้10 บาท งงค่ะงงในโดนหินค่ะ เราต้องไปช่วยเขาเหรอหรือว่ายังไง เฮ้อ อะไรกันครับเนี่ย เชียบ ไอ้พวก ทหารเขียวไอ้พวกชั่ว ไอ้พวกมันอยู่ตรงนี้ครับแล้วเราตรงนี้เหมือนเราจะได้ยินพวกทหารเขียว ผมเราต้อง stick โอ้ย อะไรวะเราต้อง stealth ครับเราต้อง stealth อุ้ย ชิบหายแล้วครับโอ้ยตัดฉากไปมาทำไมฮะ ตอนนี้เราต้อง stealth พวกมันครับ พวกทหารชั่วพวกนี้ ถ้า stealth ไม่ผ่านนี่จะเป็นยังไงวะ อย่าหันมาใจเย็นใจเย็นลูกพี่ น้องหมานำแล้วน้องหมานำแล้วตามตาม ตามค่ะ เอาว่าหินบังมึงไม่เห็นกูหรอก ไอ้พวกนี้ทำให้กูตาบอด ทำให้แซมมี่เราตาบอดไอ้พวกชั่ว ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเห็นกูนะ ขอโทษ ไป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  หนูอินไปหน่อย เอาติดเลยค่ะ ต้องไปทางไหนต่อน้องหมา นำเลยนำเลย สวยฮะ ไปน้องหมา มึงเดินเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เจ็ดนกอ๋อ มันตกใจมันว่าเป็นอะไรแต่ มันหมาไม่ยิงครับ คือมันรู้ว่า ชิบหายแล้วทำไมกูเดินติด กระเบื้องโอ้นี่มันหิน ไม่ลูกกลับลูกกลับน้อยอย่าเห็นกูโอ้โห มันมืดมันมืด มองไม่เห็นหรอกมันมืด มันมองเห็นแค่นั้นแหละจริงโอเค ไฟมันดับอยู่ โอ้น้องหมาให้กูปีนเลยเหรอ นี่กูตาบอดนะเนี่ย สวย ดีมาก ผ่านฮะเราผ่านเราผ่าน อุ้ย ติดคือค่ะ ขึ้นบันไดค่ะ สวยเลย สวยเลยสวยเลยสวยเลย ยังไงต่อยังไงต่อครับ ไปไหนต่อเนี่ย ถามจริงลูกพี่ อ้าว เจอคน เฮ้ยน่าคุ้นๆในเราอ่ะ ไม่คุยด้วยยิงฮะเขายิง โอ้ no เอาว่า ไปได้ไหมเนี่ยถามจริงได้ฮะ เฮ้ยมีคนเจ็บใครอะลุงเปล่า แมนจุดจุดจุดว่ะ เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ เอาแค่นี้เหรอ เหยียบเลย โอเค แล้วเราต้องช่วยเขายังไงครับ ช่วยไม่ได้เหรอถามจริง คนเจ็บคนป่วยเต็มไปหมดเลยฮะ ช่วยเลยครับ เด็กต้องมาอุ้ย ชิบหายแล้ว ใครคะเนี่ย โอ้ติดอยู่ในหินนะฮะ เราจะช่วยเขายังไงนะ ผลักเลยผลักเลยผลักเลย โอ้ เชี่ย ต้องปล่อยเขาไว้อย่างนี้เหรอถามจริง
ปัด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 เอ้าแล้วกูกลับมาที่เดิมมาเนี่ย กูกลับมาที่เดิมปะนี่ น้องหมาป้าไปทางไหนมากูติดแล้วงงเลย กลับมาที่เดิมที่ที่มีเราสองคน เอาวะ
ปล่อยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอมาตั้งก่อน อันนี้ไงเจอ เอ้า สรุปตาดีไม่ดีเนี่ย คุณปู่เหรอ What โอ้ยมันเดินเอง อะไรเนี่ยทำไมปู่มีหลายคนจังเลย ไม่ใช่ เชี่ย เฮลมี นึกว่า คุณคือคุณปู่ What the hell ต้องไปถามทีละคนเลยเหรอ อันนี้ก็ไม่ใช่ ช่วยฉันหน่อยขอโทษค่ะ โอ้ คุณช่วยตัวเองไม่รอดเลยค่ะ หาปู่อยู่ วันนี้มันปู่จานแซมมี่ คุณปู่ติดหิน ลุงจะต้องทำยังไงโอ้จิบหายโอ้โหเลือด คุณปู่ผมเลือดไหลครับ โอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหวจริง อะไรวะ ฉันไม่สามารถ ช่วยไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมครับคุณปู่หินแค่นี้เองฟังฉันนะ My best follow โอ้ ไม่ ผมก็แปลไม่เข้าออกนะแต่ผมก็ เดาประมาณว่า เหมือนคุณปู่กำลัง สั่งให้เราไปหาความช่วยเหลืออะไรสักอย่างนะฮะ ฉันไม่ไปแล้วคนเดียวหรอกฉันจะไปกับคุณปู่แซมมี่ เธอต้องรอดให้ได้ เธอ ได้โปรดไม่นะคะคุณปู่ ไปเลย ไปหาความช่วยเหลือไม่ต้องห่วงฉัน หนูขอโทษครับปู่ คุณปู่แซมมี่คุณปู่ ปู่รักหลานนะเอาว่า หนูก็รักคุณปู่แล้วรีบกลับมา ช่วยคุณปู่เอง เอา โอ้ยคุณปู่ คุณปู่นอน คุณปู่หมดแห้ง คุณปู่หมดแห้ง ชิบหายละ ใช่ใช่ไหมเนี่ยไม่หรอก ผมว่ามันเป็นเกมสำหรับเด็กมันไม่ เป็นเกมสำหรับเด็กมันไม่ จริง คุณปู่ เชี่ย จบ chapter ที่1คุณปู่ ได้เสียชีวิตจากสงครามไปซะแล้ว What the fuck อะไรครับเนี่ย โอเค จากเมื่อกี้นะฮะก็นึกว่าตาบอดก็จริงใช่ครับจริงมันมืด โอ้ แล้ว อันนึกว่าจบแล้ว เมื่อกี้นะครับผมก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเหมือนมีสงครามเกิดขึ้นแล้วก็เขาน่าจะปล่อยระเบิดอะไรสักอย่างมา ทำให้ตึกถล่มนะฮะแล้วมาหาคุณปู่ โดยมีน้องหมานำทางมาซึ่งคุณปู่ ก็ได้ โดนหินทับนะฮะไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีเช่นไรแล้วเขาก็ให้เราไปหาความช่วยเหลือที่น่าจะช่วยเหลือได้นะฮะ โอ้จบ chapter ที่1เลยจริง และแล้วก็จบ chapter ที่1ครับผม <laughs> จะมีทั้งหมด 5 chapter นะครับผม ซึ่งเราเล่นไป chapter ที่ 1 มันให้เล่นฟรีครับ แต่ว่า chapter ที่ 2 ถึง 5 นั้น ต้องเสียเงินฮะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับผม อยากให้มี part ต่อไปหรือเปล่าครับ ถ้าอยากก็ช่วยกรุณากดไลค์คอมเมนต์ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ เพื่อเราจะได้มี part ต่อไป เพราะว่ามันต้องเสียตังค์ <laughs> ผมก็อยากเล่น แต่ผมก็จน ผมไม่มีคนดูผม ผมก็จะเสียตังค์เพื่อเล่นให้คนดูอย่างนั้นผมอย่างน้อยก็ช่วยกดสัก1ไลค์2ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะ ถ้าเกิดว่าไลค์เยอะเดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อละกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้ฮะ เรื่องเศร้าคุณปู่โดนทับ